สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง เรื่องเล่าลี้ลับ ผมดีใจเหลือเกินครับ ที่ได้มีโอกาสกลับมานั่งอยู่หน้าไมโครโฟนตัวเดิม ในบรรยากาศที่เงียบสงบยามดึกสงัดเช่นนี้ เพื่อส่งผ่านเรื่องราวและความรู้สึกบางอย่างไปถึงคุณผู้ฟังทุกท่าน ไม่ว่าขณะนี้คุณกำลังขับรถฝ่าความมืดบนท้องถนนที่ทอดยาว กำลังทำงานอดิเรกในห้องส่วนตัว หรือกำลังทิ้งตัวลงนอน เพื่อพักผ่อนจากความเหนื่อยล้าที่สะสมมาตลอดทั้งวัน ผมขอขอบคุณจากใจจริงครับ ที่คุณอนุญาตให้เสียงของผมเป็นเพื่อนร่วมทางในห้วงเวลานี้ วันนี้ผมมีเรื่องราวที่อยากจะชวนทุกท่านดำดิ่งลงไปสำรวจ ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแบบผีสางนางไม้ แต่เป็นความลี้ลับของความจริง ที่บางครั้งก็พล่าเลือน จนเราแยกไม่ออกว่า สิ่งที่เราเห็นตรงหน้านั้น คือเรื่องจริง หรือเป็นเพียงภาพมายาที่ถูกสร้างขึ้น ในยุคสมัยที่เรามีเทคโนโลยีล้ำหน้า เรามีปัญญาประดิษฐ์ที่สามารถสร้างภาพใบหน้าคนที่ไม่เคยมีตัวตนอยู่จริงได้ เรามีโปรแกรมตกแต่งภาพที่เนรมิตท้องฟ้าสีเทา ให้กลายเป็นแสงเหนือที่สวยงามได้ในคลิปเดียว ความก้าวหน้าเหล่านี้ทำให้เราเกิดวิกฤตแห่งความศรัทธาต่อสายตาของตัวเองครับ เราเริ่มตั้งคำถามกับทุกภาพที่เราเห็น เราเริ่มจับผิดทุกวิดีโอที่เราดู เรากลายเป็นคนที่เชื่อยาก และมองโลกด้วยสายตาแห่งความหวาดระแวงโดยไม่รู้ตัว หัวข้อของเราในวันนี้คือ ภาพถ่ายปริศนาที่พิสูจน์ไม่ได้ว่าเป็นของปลอม หรือนี่คือความจริงที่ถูกปิดบังมาตลอด ลองจินตนาการดูนะครับ ว่าถ้าวันหนึ่งคุณได้รับภาพถ่ายใบหนึ่ง ภาพที่ดูธรรมดา แต่กลับมีรายละเอียดบางอย่างที่ขัดแย้งกับความเป็นจริงอย่างสิ้นเชิง รายละเอียดที่ทางวิทยาศาสตร์อธิบายไม่ได้ และทางเทคนิคก็หาจุดจับผิดไม่เจอ เมื่อตรรกะและเหตุผลทางโลกเดินทางมาถึงทางตัน เมื่อนั้นแหละครับ ที่ประตูสู่ปรัชญาและความเชื่อจะเปิดออก เรื่องราวในค่ำคืนนี้จะพาเราไปสำรวจรอยต่อบางๆ ระหว่างสิ่งที่พิสูจน์ได้กับสิ่งที่ต้องใช้ใจสัมผัส ผ่านชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งที่อุทิศทั้งชีวิตเพื่อเปิดโปงคำโกหก จนกระทั่งเขาได้พบกับความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ขอให้ทุกท่านทำจิตใจให้สบาย ปล่อยวางความวุ่นวายภายนอก และเดินทางเข้าสู่โลกแห่งเรื่องเล่าลี้ลับไปพร้อมกันครับ ท่ามกลางแสงไฟสลัวจากจอคอมพิวเตอร์ความละเอียดสูงนับ 10 จอที่เรียงรายเป็นกำแพงล้อมรอบโต๊ะทำงานขนาดใหญ่ ในห้องสตูดิโอเก็บเสียงชั้นบนสุดของคอนโดมิเนียมหรูใจกลางกรุงเทพ ชายวัย 42 ปีที่ชื่อว่ากวินกำลังนั่งจ้องมองพิกเซลเล็กๆ บนหน้าจอด้วยสายตาที่เฉียบคมราวกับเหยี่ยวล่าเหยื่อ กวินเป็นชายรูปร่างสูงโปร่ง ไหล่กว้าง แต่มักจะนั่งห่อไหล่เล็กน้อย อันเป็นบุคลิกของผู้ที่ใช้เวลาส่วนใหญ่ จมอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์ ผมสีดอกเหลาที่เริ่มแซมขึ้นมาบริเวณขมับ บ่งบอกถึงประสบการณ์และความเครียดที่สะสมมายาวนาน แว่นตากรอบหนาที่เขาสวมใส่นั้นทำหน้าที่เป็นด่านหน้าในการกรองแสงสีฟ้า แต่มันไม่อาจกรองความว่างเปล่าในแว่นตาของเขาได้ กวินไม่ใช่คนธรรมดาในโลกออนไลน์ เขาคือเจ้าของเพจและช่อง YouTube ชื่อดังที่มีผู้ติดตามนับล้านคนในนาม The Truth Hunter หรือนักล่าความจริง อาชีพของกวินคือนักวิเคราะห์ภาพและวิดีโอระดับผู้เชี่ยวชาญ งานของเขาคือการนำคลิปวิดีโอเรื่องลี้ลับ ภาพถ่ายติดวิญญาณ หรือภาพ UFO ที่ถูกแชร์ว่อนเน็ต มาชำแหละทีละเฟรม ทีละพิกเซล เพื่อพิสูจน์ให้โลกเห็นว่ามันคือของปลอม กวินมีความเชี่ยวชาญด้านกราฟิกดีไซน์ การจัดแสง และเทคนิคพิเศษทางภาพยนตร์ในระดับสูง ทำให้เขาสามารถมองเห็นร่องรอยการตัดต่อที่เนียนที่สุด รอยต่อของเลเยอร์ที่ซ่อนอยู่อย่างมิดชิด หรือความผิดเพี้ยนของเงาที่คนทั่วไปมองข้าม แสงตกกระทบผิดทิศทาง เงาของวัตถุไม่สอดคล้องกับแหล่งกำเนิดแสง เงาใต้เท้าลอย ตัดต่อชัดๆ กวินพึมพำกับตัวเองด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ไร้ความตื่นเต้น ขณะที่นิ้วมือรัวแป้นพิมพ์เพื่อพิมพ์บทสรุปการวิเคราะห์ลงในโพสต์ล่าสุด อีกหนึ่งปริศนาถูกไข อีกหนึ่งความเชื่อถูกทำลาย และอีกครั้งที่กวินได้รับคำชื่นชมจากแฟนคลับที่บูชาเหตุผลและตรรกะ แต่ทว่าในความสำเร็จของการเป็นผู้พิทักษ์ความจริงนั้น กวินกลับรู้สึกถึงความกลวงเปล่าที่ขยายตัวขึ้นในใจทุกวัน สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าลี้ลับ ผมดีใจเหลือเกินครับ ที่ได้มีโอกาสกลับมานั่งอยู่หน้าไมโครโฟนตัวเดิม ในบรรยากาศที่เงียบสงบยามดึกสงัดเช่นนี้ เพื่อส่งผ่านเรื่องราวและความรู้สึกบางอย่างไปถึงคุณผู้ฟังทุกท่าน ไม่ว่าขณะนี้คุณกำลังขับรถฝ่าความมืดบนท้องถนนที่ทอดยาวกำลังทำงานอดิเรกในห้องส่วนตัว หรือกำลังทิ้งตัวลงนอนเพื่อพักผ่อนจากความเหนื่อยล้าที่สะสมมาตลอดทั้งวัน ผมขอขอบคุณจากใจจริงครับ ที่คุณอนุญาตให้เสียงของผมเป็นเพื่อนร่วมทางในห้วงเวลานี้ วันนี้ผมมีเรื่องราวที่อยากจะชวนทุกท่านดำดิ่งลงไปสำรวจ ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแบบผีสางนางไม้ แต่เป็นความลี้ลับของความจริง ที่บางครั้งก็พร่าเลือน จนเราแยกไม่ออกว่าสิ่งที่เราเห็นตรงหน้านั้น คือเรื่องจริง หรือเป็นเพียงภาพมายาที่ถูกสร้างขึ้น ในยุคสมัยที่เรามีเทคโนโลยีล้ำหน้า เรามีปัญญาประดิษฐ์ที่สามารถสร้างภาพใบหน้าคนที่ไม่เคยมีตัวตนอยู่จริงได้ เรามีโปรแกรมตกแต่งภาพที่เนรมิตท้องฟ้าสีเทา ให้กลายเป็นแสงเหนือที่สวยงามได้ในคลิกเดียว ความก้าวหน้าเหล่านี้ทำให้เราเกิดวิกฤตแห่งความศรัทธาต่อสายตาของตัวเองครับ เราเริ่มตั้งคำถามกับทุกภาพที่เราเห็น เราเริ่มจับผิดทุกวิดีโอที่เราดู เรากลายเป็นคนที่เชื่อยาก และมองโลกด้วยสายตาแห่งความหวาดระแวงโดยไม่รู้ตัว หัวข้อของเราในวันนี้คือ ภาพถ่ายปริศนาที่พิสูจน์ไม่ได้ว่าเป็นของปลอม หรือนี่คือความจริงที่ถูกปิดบังมาตลอด ลองจินตนาการดูนะครับ ว่าถ้าวันหนึ่ง คุณได้รับภาพถ่ายใบหนึ่ง ภาพที่ดูธรรมดา แต่กลับมีรายละเอียดบางอย่างที่ขัดแย้งกับความเป็นจริงอย่างสิ้นเชิง รายละเอียดที่ทางวิทยาศาสตร์อธิบายไม่ได้ และทางเทคนิคก็หาจุดจับผิดไม่เจอ เมื่อตรรกะและเหตุผลทางโลกเดินทางมาถึงทางตัน เมื่อนั้นแหละครับ ที่ประตูสู่ปรัชญาและความเชื่อจะเปิดออก เรื่องราวในค่ำคืนนี้จะพาเราไปสำรวจรอยต่อบางๆ ระหว่างสิ่งที่พิสูจน์ได้กับสิ่งที่ต้องใช้ใจสัมผัส ผ่านชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งที่อุทิศทั้งชีวิต เพื่อเปิดโปงคำโกหก จนกระทั่งเขาได้พบกับความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ขอให้ทุกท่านทำจิตใจให้สบาย ปล่อยวางความวุ่นวายภายนอก และเดินทางเข้าสู่โลกแห่งเรื่องเล่าลี้ลับไปพร้อมกันครับ ท่ามกลางแสงไฟสลัวจากจอคอมพิวเตอร์ความละเอียดสูงนับ10จอ ที่เรียงรายเป็นกำแพงล้อมรอบโต๊ะทำงานขนาดใหญ่ ในห้องสตูดิโอเก็บเสียงชั้นบนสุดของคอนโดมิเนียมหรูใจกลางกรุงเทพมหานคร ชายวัย 42 ปี ที่ชื่อว่ากวินกำลังนั่งจ้องมองพิกเซลเล็กๆ บนหน้าจอด้วยสายตาที่เฉียบคมราวกับเหยี่ยวล่าเหยื่อ กวินเป็นชายรูปร่างสูงโปร่ง ไหล่กว้าง แต่มักจะนั่งหอไหล่เล็กน้อย อันเป็นบุคลิกของผู้ที่ใช้เวลาส่วนใหญ่จมอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์ ผมสีดอกเหล่าที่เริ่มแซมขึ้นมาบริเวณขมับ บ่งบอกถึงประสบการณ์และความเครียดที่สะสมมายาวนาน แว่นตากรอบหนาที่เขาสวมใส่นั้นทำหน้าที่เป็นด่านหน้าในการกรองแสงสีฟ้า แต่มันไม่อาจกรองความว่างเปล่าในแวดตาของเขาได้ กวินไม่ใช่คนธรรมดาในโลกออนไลน์ เขาคือเจ้าของเพจและช่อง YouTube ชื่อดัง ที่มีผู้ติดตามนับล้านคนในนาม The Truth Hunter หรือนักล่าความจริง อาชีพของกวินคือนักวิเคราะห์ภาพและวิดีโอระดับผู้เชี่ยวชาญ งานของเขาคือการนำคลิปวิดีโอเรื่องลี้ลับ ภาพถ่ายติดวิญญาณ หรือภาพ UFO ที่ถูกแชร์ว่อนเน็ต มาชำแหละทีละเฟรม ทีละพิกเซล เพื่อพิสูจน์ให้โลกเห็นว่ามันคือของปลอม กวินมีความเชี่ยวชาญด้านกราฟิกดีไซน์ การจัดแสงและเทคนิคพิเศษทางภาพยนตร์ในระดับสูงทำให้เขาสามารถมองเห็นร่องรอยการตัดต่อที่เนียนที่สุด รอยต่อของเลเยอร์ที่ซ่อนอยู่อย่างมิดชิด หรือความผิดเพี้ยนของเงาที่คนทั่วไปมองข้าม แสงตกกระทบผิดทิศทาง เงาของวัตถุไม่สอดคล้องกับแหล่งกำเนิดแสง เงาใต้เท้าลอย ตัดต่อชัดๆ กวินพึมพำกับตัวเองด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ไร้ความตื่นเต้น ขณะที่นิ้วมือรัวแป้นพิมพ์ เพื่อพิมพ์บทสรุปการวิเคราะห์ลงในโพสต์ล่าสุด อีกหนึ่งปริศนาถูกไข อีกหนึ่งความเชื่อถูกทำลาย และอีกครั้งที่กวินได้รับคำชื่นชมจากแฟนคลับที่บูชาเหตุผลและตรรกะ แต่ทว่าในความสำเร็จของการเป็นผู้พิทักษ์ความจริงนั้น กวินกลับรู้สึกถึงความกลวงเปล่าที่ขยายตัวขึ้นในใจทุกวัน เขาเริ่มต้นทำสิ่งนี้ด้วยความหลงใหลในวัยหนุ่ม เขาต้องการปกป้องผู้คนจากการถูกหลอกลวง แต่เมื่อเวลาผ่านไป ยิ่งเขาจับผิดภาพลวงตาได้มากเท่าไหร่ เขากลับยิ่งรู้สึกว่าโลกใบนี้ช่างแห้งแล้ง และไร้ซึ่งเวทมนต์มากขึ้นเท่านั้น สำหรับกวิน ทุกอย่างกลายเป็นเพียงข้อมูล เป็นเพียงไฟล์ดิจิตอลที่ประกอบด้วยรหัส 0 และ 1 ไม่มีปาฏิหาริย์ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีเพียงเทคนิคการจัดฉากและการตัดต่อ เขาเป็นเหมือนพ่อมดที่รู้เฉลยของมายากลทุกกล จนไม่สามารถสนุกกับการแสดงโชว์ได้อีกต่อไป ชีวิตส่วนตัวของกวินนั้นเงียบเหงาพอๆกับความศรัทธาในใจเขา เขาหย่าร้างกับภรรยาเมื่อ 3 ปีก่อน สาเหตุหลักไม่ใช่เรื่องมือที่ 3 แต่เป็นเพราะนิสัยช่างจับผิด และต้องการคำอธิบายที่เป็นตรรกะในทุกเรื่องของเขา ภรรยาของเขาเคยบอกก่อนจะเดินจากไปว่า คุณมองเห็นทุกรายละเอียดของความผิดพลาด แต่คุณไม่เคยสัมผัสถึงความรักที่มันล่องลอยอยู่รอบๆตัวเราเลย คุณอยู่กับความถูกต้อง แต่คุณไม่ได้อยู่กับความรู้สึก คำพูดนั้นยังคงดังก้องอยู่ในหัวของกวินทุกครั้งที่เขาปิดไฟนอน แต่เขาก็เลือกที่จะกดทับมันไว้ด้วยงานและการเสพข้อมูลข่าวสาร ลึกลงไปกว่านั้น สาเหตุที่กวินหมกมุ่นอยู่ กวินนั่งนิ่งงันอยู่หน้าจอ ผลการวิเคราะห์ทุกอย่างชี้ชัดไปในทิศทางเดียวกัน No manipulation detected เม็ดเกรนของภาพมีความต่อเนื่องสมบูรณ์แบบ แสงและเงาของนาฬิกาข้อมือรุ่นใหม่ กลมกลืนไปกับแสงแดดในภาพยุคเก่าอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่มีรอยตัดต่อ ไม่มีเลเยอร์ซ้อนทับ ยิ่งไปกว่านั้น กระดาษอัดรูปใบนี้จากการตรวจสอบด้วยกล้องจุลทรรศน์ มันคือกระดาษอัดรูปที่มีอายุเก่าแก่จริง ไม่ใช่กระดาษใหม่ที่ถูกนำมาทำให้ดูเก่า น้ำหมึก เคมี ทุกอย่างเป็นของยุคโบราณ สมองของกวินเริ่มรวนเร ตรรกะที่เขายึดถือมาทั้งชีวิตกำลังถูกท้าทายอย่างรุนแรง ถ้าภาพนี้เป็นของจริง นั่นหมายความว่าปู่ของเขายังมีชีวิตอยู่ หรือปู่เดินทางข้ามเวลา หรือเขาเองที่กำลังบ้า ความกลัวเริ่มเกาะกลุ่มจิตใจ มันไม่ใช่ความกลัวผี แต่เป็นความกลัวที่ความจริงของเขาพังทลายลง กวินตัดสินใจทำในสิ่งที่เขาไม่เคยทำมานาน นั่นคือการออกไปเผชิญหน้ากับความจริงในโลกภายนอก แทนที่จะจ้องมองผ่านหน้าจอ เขาจำศาลาริมน้ำในภาพได้ มันคือศาลาที่วัดร้างแห่งหนึ่งในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่ซึ่งเขาเคยไปเที่ยวกับปู่ครั้งสุดท้ายตอนเด็กๆ กวินเก็บเสื้อผ้า คว้ากุญแจรถ และขับมุ่งหน้าขึ้นเหนือทันทีท่ามกลางพายุฝนที่โหมกระหน่ำราวกับธรรมชาติกำลังพยายาม ขวางกั้นไม่ให้เขาเข้าถึงความลับนี้ การเดินทางใช้เวลายาวนานและเหนื่อยล้า กวินมาถึงหมู่บ้านเล็กๆ ในหุบเขาที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางสายหมอกหนาทึบในจังหวัดแม่ฮ่องสอน หมู่บ้านนี้เงียบสงบ จนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ไม่มีร้านสะดวกซื้อ มีเพียงบ้านไม้เก่าๆ และวิถีชีวิตที่ดูเหมือนจะหยุดหมุนไปพร้อมกับนาฬิกา กวินเดินตามหาศาลาริมน้ำในภาพถ่าย จนกระทั่งไปพบกับบ้านไม้สักทองหลังเก่าแก่หลังหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากวัดร้าง หน้าบ้านมีป้ายไม้แกะสลักคำว่า เรือนกระจกเงา รับซ่อมแซมและเจียระไนกระจกโบราณ เสียงดังกริกกริกของเครื่องมือกระทบกระจก ดังหลอดออกมา กวินรู้สึกถึงแรงดึงดูดประหลาด จึงเดินเข้าไปในร้านนั้น ภายในร้านเต็มไปด้วยกระจกเงารูปทรงต่างๆ ทั้งบานเล็กบานใหญ่ กระจกเงาโบราณที่มีคราบปรอทสีจางๆ เลนส์แว่นตาเก่าๆ และโหลแก้วรูปทรงแปลกตา กลิ่นของน้ำมันสนและขี้ผึ้งหอมอบอวลไปทั่ว ที่มุมห้อง ชายชราผมยาวสีขาวโพลน มัดมวยผมไว้ด้านหลัง สวมเสื้อม่อห้อมเก่าๆ กำลังนั่งก้มหน้าขัดบานกระจกเงาบานเล็กด้วยมืออย่างใจเย็น ชายชราผู้นี้มีนามว่าปู่สลา สลาเป็นคำทางเหนือ แปลว่าช่างฝีมือ มาหาใครหรือพ่อหนุ่ม ปู่สลาเอ่ยถามโดยไม่เงยหน้าขึ้นจากงาน น้ำเสียงของท่านทุ้มลึก ก้องกังวานราวกับเสียงระฆัง ผมมาตามหาความจริงครับ กวินตอบอย่างลังเล ก่อนจะหยิบรูปถ่ายใบนั้นออกมาวางบนโต๊ะไม้เบื้องหน้าชายชรา ผมอยากรู้ว่าภาพนี้มันเป็นของจริงหรือของปลอม ปู่สลาหยุดมือ วางผ้าขัดกระจกลง แล้วค่อยๆหยิบแว่นขยายทำมือขึ้นมาส่องดูภาพนั้น ท่านใช้เวลาพิจารณาอยู่นาน นานจนกวินเริ่มกระสับกระส่าย ท่านไม่ได้ดูแค่นาฬิกาหรือหน้าตาของคนในภาพ แต่ท่านดูไปถึงแววตาของคนในภาพ เจ้ามองเห็นอะไรในภาพพ่อหนุ่ม ปู่สลาถามกลับ ผมเห็นความผิดปกติครับ กวินรีบตอบด้วยความมั่นใจในความรู้ของตน ผมเห็นนาฬิกาข้อมือที่ผลิตในปี 2024 อยู่บนข้อมือของคนที่หายสาบสูญไปปี 1994 มันเป็นไปไม่ได้ทางฟิสิกส์ ทางวิทยาศาสตร์ และทางตรรกะ ผมตรวจสอบพิกเซลแล้ว มันไม่มีรอยต่อ แต่ ปู่สลาหัวเราะเบาๆในลำคอ ก่อนจะวางรูปถ่ายลง แล้วเงยหน้าขึ้นมองกวินด้วยดวงตาที่ใสกระจ่างดุจลูกแก้ว เจ้ามองเห็นแต่เปลือกของภาพ เจ้ามองหาแต่รอยต่อของเม็ดสี แต่เจ้าไม่ได้มองเห็นเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ ปู่สลาผายมือไปรอบๆร้านที่เต็มไปด้วยกระจก เจ้ารู้ไหม งานของข้าคือการเจียระไนกระจกและเลนส์ คนส่วนใหญ่คิดว่ากระจกมีไว้สะท้อนความจริง แต่เปล่าเลย กระจกทุกบานสะท้อนสิ่งที่เจ้าอยากเห็นต่างหาก ถ้าใจเจ้าขุ่นมัว เจ้ามองกระจกที่ใสที่สุด เจ้าก็จะเห็นแต่ความหมองหม่น แต่ถ้าใจเจ้าใสกระจ่าง แม้กระจกจะแตกเป็นเสี่ยงๆ เจ้าก็ยังเห็นความงามในรอยรานั้นได้ ได้ แต่เรื่องนี้มันเกี่ยวกับข้อเท็จจริงนะครับลุง กวินเถียง นาฬิกานั่นมันของจริงหรือไม่จริง ปู่ผมยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ นั่นคือสิ่งที่ผมต้องการคำตอบ พ่อหนุ่ม ปู่สลาลุกขึ้น เดินไปหยิบเลนส์ขยายอันใหญ่ที่วางอยู่บนชั้น แล้วยื่นให้กวิน ลองส่องดูที่แววตาของปู่เจ้าในภาพสิ อย่ามองที่นาฬิกา มองที่ดวงตา กวินรับเลนมาแล้วส่องดูตามคำบอก ภายใต้เลนส์ขยายคุณภาพสูง แววตาของปู่ในภาพดูมีชีวิตชีวาอย่างน่าประหลาด มันไม่ใช่แววตาที่ว่างเปล่าของภาพตัดต่อ แต่มันเปี่ยมไปด้วยความรัก ความคิดถึง และความสงบอย่างลึกล้ำ และที่สำคัญ ในเงาสะท้อนเล็กจิ๋วในดวงตาของปู่ กวินเห็นเงาลางๆของตัวเขาเองในวัยเด็ก เจ้าเห็นไหม ปู่สลาถามเสียงนุ่ม ภาพถ่ายบางใบไม่ได้ถูกบันทึกด้วยแสง light แต่ถูกบันทึกด้วยจิต spirit ในโลกนี้มีความจริงอยู่สองแบบ แบบแรกคือความจริงทางกายภาพ ที่เจ้าวัดค่าได้ ชั่งตวงวัดได้ พิสูจน์ด้วยคอมพิวเตอร์ได้ แบบที่สองคือความจริงทางความรู้สึก ที่ไม่มีเครื่องมือใดวัดค่าได้ นอกจากใจของเจ้าเอง แต่เรื่องนี้มันเกี่ยวกับข้อเท็จจริงนะครับลุง กวินเถียง นาฬิกานั่นมันของจริงหรือไม่จริง ปู่ผมยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ นั่นคือสิ่งที่ผมต้องการคำตอบ พ่อหนุ่ม ปู่สลาลุกขึ้น เดินไปหยิบเลนส์ขยายอันใหญ่ที่วางอยู่บนชั้น แล้วยื่นให้กวิน ลองส่องดูที่แววตาของปู่เจ้าในภาพสิ อย่ามองที่นาฬิกา มองที่ดวงตา กวินรับเลนมาแล้วส่องดูตามคำบอก ภายใต้เลนส์ขยายคุณภาพสูง แววตาของปู่ในภาพดูมีชีวิตชีวาอย่างน่าประหลาด มันไม่ใช่แววตาที่ว่างเปล่าของภาพตัดต่อ แต่มันเปี่ยมไปด้วยความรัก ความคิดถึง และความสงบอย่างลึกล้ำ และที่สำคัญ ในเงาสะท้อนเล็กจิ๋วในดวงตาของปู่ กวินเห็นเงาลางๆของตัวเขาเองในวัยเด็ก เจ้าเห็นไหม ปู่สลาถามเสียงนุ่ม ภาพถ่ายบางใบไม่ได้ถูกบันทึกด้วยแสง light แต่ถูกบันทึกด้วยจิต spirit ในโลกนี้มีความจริงอยู่สองแบบ แบบแรกคือความจริงทางกายภาพ ที่เจ้าวัดค่าได้ ชั่งตวงวัดได้ พิสูจน์ด้วยคอมพิวเตอร์ได้ แบบที่สองคือความจริงทางความรู้สึก ที่ไม่มีเครื่องมือใดวัดค่าได้ นอกจากใจของเจ้าเอง แต่เรื่องนี้มันเกี่ยวกับข้อเท็จจริงนะครับลุง กวินเถียง นาฬิกานั่นมันของจริงหรือไม่จริง ปู่ผมยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ นั่นคือสิ่งที่ผมต้องการคำตอบ พ่อหนุ่ม ปู่สลาลุกขึ้น เดินไปหยิบเลนส์ขยายอันใหญ่ที่วางอยู่บนชั้น แล้วยื่นให้กวิน ลองส่องดูที่แววตาของปู่เจ้าในภาพสิ อย่ามองที่นาฬิกา มองที่ดวงตา กวินรับเลนมาแล้วส่องดูตามคำบอก ภายใต้เลนขยายคุณภาพสูง แววตาของปู่ในภาพดูมีชีวิตชีวาอย่างน่าประหลาด มันไม่ใช่แววตาที่ว่างเปล่าของภาพตัดต่อ แต่มันเปี่ยมไปด้วยความรัก ความคิดถึง และความสงบอย่างลึกล้ำ และที่สำคัญ ในเงาสะท้อนเล็กจิ๋วในดวงตาของปู่ กวินเห็นเงาลางๆของตัวเขาเองในวัยเด็ก เจ้าเห็นไหม ปู่สลาถามเสียงนุ่ม ภาพถ่ายบางใบไม่ได้ถูกบันทึกด้วยแสง light แต่ถูกบันทึกด้วยจิต spirit ในโลกนี้มีความจริงอยู่สองแบบ แบบแรกคือความจริงทางกายภาพ ที่เจ้าวัดค่าได้ ชั่งตวงวัดได้ พิสูจน์ด้วยคอมพิวเตอร์ได้ แบบที่สองคือความจริงทางความรู้สึก ที่ไม่มีเครื่องมือใดวัดค่าได้ นอกจากใจของเจ้าเอง แต่เรื่องนี้มันเกี่ยวกับข้อเท็จจริงนะครับลุง กวินเถียง นาฬิกานั่นมันของจริงหรือไม่จริง ปู่ผมยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ นั่นคือสิ่งที่ผมต้องการคำตอบ พ่อหนุ่ม ปู่สลาลุกขึ้น เดินไปหยิบเลนขยายอันใหญ่ที่วางอยู่บนชั้น แล้วยื่นให้กวิน ลองส่องดูที่แววตาของปู่เจ้าในภาพสิ อย่ามองที่นาฬิกา มองที่ดวงตา กวินรับเลนมาแล้วส่องดูตามคำบอก ภายใต้เลนขยายคุณภาพสูง แววตาของปู่ในภาพดูมีชีวิตชีวาอย่างน่าประหลาด มันไม่ใช่แววตาที่ว่างเปล่าของภาพตัดต่อ แต่มันเปี่ยมไปด้วยความรัก ความคิดถึง และความสงบอย่างลึกล้ำ และที่สำคัญ ในเงาสะท้อนเล็กจิ๋วในดวงตาของปู่ กวินเห็นเงาลางๆของตัวเขาเองในวัยเด็ก เจ้าเห็นไหม ปู่สลาถามเสียงนุ่ม ภาพถ่ายบางใบไม่ได้ถูกบันทึกด้วยแสง light แต่ถูกบันทึกด้วยจิต spirit ในโลกนี้มีความจริงอยู่สองแบบ แบบแรกคือความจริงทางกายภาพ ที่เจ้าวัดค่าได้ ชั่งตวงวัดได้ พิสูจน์ด้วยคอมพิวเตอร์ได้ แบบที่สองคือความจริงทางความรู้สึก ที่ไม่มีเครื่องมือใดวัดค่าได้ นอกจากใจของเจ้าเอง แต่เรื่องนี้มันเกี่ยวกับข้อเท็จจริงนะครับลุง กวินเถียง นาฬิกานั่นมันของจริงหรือไม่จริง ปู่ผมยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ นั่นคือสิ่งที่ผมต้องการคำตอบ พ่อหนุ่ม ปู่สลาลุกขึ้น เดินไปหยิบเลนขยายอันใหญ่ที่วางอยู่บนชั้น แล้วยื่นให้กวิน ลองส่องดูที่แววตาของปู่เจ้าในภาพสิ อย่ามองที่นาฬิกา มองที่ดวงตา กวินรับเลนมาแล้วส่องดูตามคำบอก ภายใต้เลนขยายคุณภาพสูง แววตาของปู่ในภาพดูมีชีวิตชีวาอย่างน่าประหลาด มันไม่ใช่แววตาที่ว่างเปล่าของภาพตัดต่อ แต่มันเปี่ยมไปด้วยความรัก ความคิดถึง และความสงบอย่างลึกล้ำ และที่สำคัญ ในเงาสะท้อนเล็กจิ๋วในดวงตาของปู่ กวินเห็นเงาลางๆของตัวเขาเองในวัยเด็ก เจ้าเห็นไหม ปู่สลาถามเสียงนุ่ม ภาพถ่ายบางใบไม่ได้ถูกบันทึกด้วยแสง light แต่ถูกบันทึกด้วยจิต spirit ในโลกนี้มีความจริงอยู่สองแบบ แบบแรกคือความจริงทางกายภาพ ที่เจ้าวัดค่าได้ ชั่งตวงวัดได้ พิสูจน์ด้วยคอมพิวเตอร์ได้ แบบที่สองคือความจริงทางความรู้สึก ที่ไม่มีเครื่องมือใดวัดค่าได้ นอกจากใจของเจ้าเอง แต่เรื่องนี้มันเกี่ยวกับข้อเท็จจริงนะครับลุง กวินเถียง นาฬิกานั่นมันของจริงหรือไม่จริง ปู่ผมยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ นั่นคือสิ่งที่ผมต้องการคำตอบ พอหนุ่ม ปู่สลาลุกขึ้น เดินไปหยิบเลนส์ขยายอันใหญ่ที่วางอยู่บนชั้น แล้วยื่นให้กวิน ลองส่องดูที่แววตาของปู่เจ้าในภาพสิ หลังจากกลับมาถึงกรุงเทพ กวินไม่ได้ทำคลิปแฉภาพถ่ายใบนั้น เขาเก็บมันใส่กรอบไม้อย่างดี ตั้งไว้บนโต๊ะทำงาน ข้างๆจอคอมพิวเตอร์ ทุกครั้งที่เขาเหนื่อยล้าจากการทำงาน หรือเริ่มรู้สึกว่าโลกนี้โหดร้ายเกินไป เขาจะหันไปมองภาพนั้น ไม่ใช่เพื่อจับผิด แต่เพื่อเติมพลัง กวินเปลี่ยนแนวทางการทำคอนเทนต์ของเขา จากนักล่าความจริงที่คอยจับผิด เป็นนักเล่าเรื่องราวที่พยายามทำความเข้าใจที่มาที่ไปของความเชื่อ เขาเริ่มนำเสนอเรื่องลี้ลับในมุมมองของมนุษยวิทยา จิตวิทยา และปรัชญามากกว่าการตัดสินว่าจริงหรือไม่จริง เขาเริ่มมีความสุขกับเครื่องหมายคำถามมากกว่าจุด full stop และที่สำคัญ กวินเริ่มกลับมาใช้ชีวิต เขาลดเวลาหน้าจอลง ออกไปพบปะผู้คน สัมผัสธรรมะ ฉาด และเริ่มเปิดใจให้กับความรักครั้งใหม่ โดยไม่พยายามวิเคราะห์ความสัมพันธ์ด้วยตรรกะ แต่ใช้ความรู้สึกนำทาง เขาได้เรียนรู้ว่าชีวิตไม่ใช่โจทย์คณิตศาสตร์ที่ต้องหาคำตอบที่ถูกต้องเพียงข้อเดียว แต่ชีวิตคืองานศิลปะที่ความงามอยู่ที่การตีความของแต่ละคน เรื่องราวของกวินในวันนี้อาจจะไม่ได้ให้คำตอบชี้ชัดว่า ภาพถ่ายปริศนานั้นเป็นภาพผี หรือปรากฏการณ์ข้ามเวลา หรือเป็นเพียงความบังเอิญที่เหลือเชื่อ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคำถาม คือการเดินทางของคำถามครับ ในชีวิตของพวกเราทุกคนล้วนมีภาพถ่ายปริศนาเป็นของตัวเอง อาจจะไม่ใช่รูปถ่ายจริง ๆ แต่เป็นเหตุการณ์บางอย่าง เป็นความฝันบางเรื่อง หรือเป็นความรู้สึกบางประการที่เราหาคำอธิบายไม่ได้ เรามักจะทุกข์ใจ พยายามดิ้นรน หาคำตอบ พยายามพิสูจน์ให้ได้ว่ามันคืออะไร แต่บางที ธรรมชาติอาจจะไม่ได้สร้างปริศนาเหล่านั้นมาให้เราแก้ แต่สร้างมาเพื่อให้เราตระหนักรู้ ตระหนักรู้ว่าเราตัวเล็กแค่ไหนในจักรวาลนี้ ตระหนักรู้ว่าความรักและความผูกพันมีอำนาจเหนือกว่ากาลเวลา และตระหนักรู้ว่าบางครั้งการไม่รู้ก็เป็นความงดงามอย่างหนึ่ง และที่สำคัญลองวางแว่นขยายในมือลงบ้างนะครับ เลิกจับผิดชีวิต เลิกจับผิดคนรอบข้าง และเลิกจับผิดตัวเอง แล้วลองใช้ใจมองดูสิ่งต่างๆ อย่างที่มันเป็น คุณอาจจะพบว่าความจริงที่ถูกปิดบังมาตลอด ไม่ใช่เรื่องลี้ลับอะไรเลย แต่มันคือความสงบสุขที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความวุ่นวายของความคิดเรานั่นเอง สำหรับค่ำคืนนี้ หวังว่าเรื่องราวของกวินจะเป็นเสมือนกระจกเงาบานใส ที่ช่วยสะท้อนให้ทุกท่านมองเห็นความงามในความลึกลับของชีวิต ขอให้ท่านนอนหลับฝันดี ปราศจากความกังวล และตื่นขึ้นมาพร้อมกับหัวใจที่เปิดกว้าง รับสิ่งมหัศจรรย์ในวันใหม่สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านได้พบกับความสงบในทุกขณะจิต สวัสดีครับ